อันยอง
หนาวหลายค่ะ
มาเฮ็ดหยัง
หนาว
<laughs> คือทุกข์คือยากแท้
ไฟใส่ปีบแต่ว่าเราบ่ได้ดัง
มันสิพอส่ำนี้บ่ชีวิต <laughs> ดังไฟผิงพะนะสู
สามีไปไส เขาบ่เห็นมื้อนี้
ใครนะ
สามีไปไส
ไปทาง
เขาเรียน
ไอ้แจ๊กน่ะบ่มีอัน
ไปตากหิมะ
เออ เพิ่นก็ไป พ่อใหญ่งอกไปส่งหั้นเด้หลิว
ก็มากับพ่อใหญ่งอกนี่ล่ะ ได้อันลูกน้องพ่อใหญ่หื้อ ค่ะ เขาเจ้าเอิ้นเพิ่นฉายาละเอิ้นพ่อใหญ่หื้อเนาะ เขาอยู่คอกงัวข้างบน
ลูกมาเบิ่งลูกพ่อใหญ่หื้อ
พ่อใหญ่งอก เราซื่องอกหั่นล่ะ เขาเจ้าเอิ้นเราเอิ้นงอก แต่ว่าฉายา
ผู้ใด
อยู่ทางบนพวกผู้หญิง ห้าคน ลูกน้องเก่าพ่อใหญ่คำจา
เป็นหยัง
คำจา
สามสาวแม่นบ่
สอง สามสาวแล้วก็มีผู้ชายอีกสอง
เป็นหยังเนี่ยบ่
บ่ คนรถสม
พ่อใหญ่ทองเรียนบอกว่าอัน
อันนั้นลูกเพิ่นเราบ่
แม่
พ่อใหญ่
เมื่อวานเนี่ย
พ่อใหญ่ทองเรียนอันเราบอกอันพ่อใหญ่อันบอกลูกสาวเราหวัดดีอันพ่อใหญ่งอกอยู่
เอิ้นพ่อใหญ่อยากจะเอิ้นอยากสิว่าจังไดนะ
พ่อใหญ่ทองเรียน ข้อยก็เลยว่าอย่าไปหวัดดีหัวปอดมันเถาะ ก็ว่า
ฉายาเราว่าโซจู
เริ่มเขาเอิ้นว่าทองเรียน
เพราะว่าแม่จูก็ได้เมียไปทางใดแล้วบ่นี่
แม่จูหนีไปแล้ว
ได้เมีย
บ่ได้
ว้าย เจ้าไปยังสิบ่ได้ ก็สิเปิดรูปไปเจ้าเบิ่ง
ใส่เอาเบิ่งดู
แบกจูคนใดอีกยายบอย
รู้จักนำเขาเจ้า
บักแม่จูได้เมียแล้ว มันไปอยู่กับเมียมัน
เบียร์นะ
เออ มันเป็นเคยคนอุบล
ไปเอากาแฟในกระเป๋าเจ้า
เจ้านี่บ่เห็นหยัง
เอาบ่ทักบ่ได้สนใจเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดไปเบิ่ง เขาจะจูดน้ำซิมเขาบ่ได้เจ้าฮู้ให้เจ้าเบิ่งได้นี่
สู้กันดีเลยสู้
แม่น
ได้เมียแล้ว ได้เมีย เพิ่นได้เมียแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ เพิ่น
แบ็คอัน บล็อกฮอดเฟซพ่อใหญ่แจ็คยืมเงินเราไปก็บ่ใช้หนี้
เอาอันคือเห็นอันอีอันนั้นโพสต์อันทวงเงินบักอันนั้นอยู่
ผู้ใด
อีอิ่มบอกให้ไผเลยทวงเงินบักอันเฮิรนน่ะแม่ลิ้วบักอีหยังก่อน บ่แม่น
บอย
บ่บักอัน
บักแม่อีก
โอ้ย บักเว้าอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนั่น
บักยง
บักอีหยัง
เอา
คนไทยบ่
อันถ้าเฮาไปอันพ่อพี่โอ้ย
บักใด
คู่กันกับบักอีกบักหนึ่งที่มันไปกดขยะมันกับบ่แม่น
เขาแล้วไปไหน
โอ้ยกะเอาไปบักอ้วนนั่นล่ะบักกิ๊กเธอดีๆ
โอ้ บักแม่ซ้าย
เออ บักแม่ซ้าย กรุณาใช้หนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปเปย์อีอิ่ม
บ่
อีอิ่มนี่คือไผ
สาว
ผู้สาวดีขึ้น
เฮ้ยยายบอย
อันเนี้ยอันท่อมตัวน้อยๆนะ น้องนี้ไอ
อัน
บ่
พ่อใหญ่เด่นว่าอย่างนี้ เธอรู้ไหมว่าเขาโอนตังค์ให้สาวๆทุกวันเลย เธอน่ะพลาดแล้ว เธอไม่ตกลงเป็นแฟนกับเขาเลยว่ะ
ป๊าด
บ่ กูยอมพลาดซั่นดอก
ก่อนจะไปเปย์สาวๆ กรุณาใช้หนี้ก่อนนะคะเพิ่นว่า
เขาย้ายลงไปใต้แล้ว
นึกถึงตอนไม่มีกินบ้างเพิ่นว่าอิหยังบุ
เอาอีกไหมเธอ เขาย้ายลงไปใต้แล้ว
ว่าดีหลายสัว
เรื่องของเรื่องที่เขาย้ายมาอยู่ในนำพญานี่คือแบบว่า เราเอาลูกน้องไปเอ็ดโรงงานคำจาก็เลยบ่เอาวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเอ็ดคนไทยไปเอ็ดงานไงเรามีโรงงานคำจา
ก็ให้ไปเอง
ผู้อื่นน่ะไป
พู้น เบิ่งตาย้าน
เอาผู้อื่นไป
สิเอาไปให้เบิ่งตาย้าน ตาย้านตากโชว์แหน่พู้น
น้องเราบ่รู้
อ่ะตาย้านสาธิตแหน่ หันหน้ามาพี้
บ่เราฮู้จักกันบ่ฮู้จักว่าเรา
บ่ทันได้กินว่ามีน้ำพร
<laughs> คือฟ้าวเฮ็ดแท้บ่ร้อนบ่หนาวบ่ ถือมาโชว์แหน่พี้ ป๊า
อันนี้ตัวน้อยอันนี้ฮะ
มันก็มีแต่ตัวน้อยตั่วมันมีแต่เสี้ยเขียวเนี่ย
เสื้อเหลืองนะ
ตากได้หว่างจุกุมแล้ว หนูอั่นกินกาแฟนั่นแหล้ว พอกันอยู่บ่
นี้
หนูขอกาแฟซอง
ก็คือแบบว่า
ดำคือซอง
ขึ้นไป
ถ้ากินข้างนั้น
ขึ้นไปนะคะ
<laughs> ว่าดีเลยสัว
มีเหมือ ฉันกินอันนั้นกินอันนี้
ไม่
เธอมายืนนี่แหน่ มายืนนี่แหน่ แป๊บหนึ่ง <laughs> อยู่ในนี่แหน่เออหั่นล่ะ อืม มันแจ้งดี เออเธอเออเออ หันเออเออถือปลามาโอ้โอเค สวย <laughs> ยกขึ้นเออแล้วแลมันเห็นหน้าเออเออจั่งซั้นล่ะงาม เออ
ดีเด้อป่าพวกนี้มันบ่ตัวใหญ่มันเฮ็ดง่าย
เออแล้วมายืนง่ายเนาะ
เฮ็ดง่ายกว่าซุมตัวใหญ่เออตัว
แต่เขาก็บ่ด่าดอกเขาอั่นส่งอั่นฟ้าวแต่ยามมื้อเช้าซื่อซื่อ
อันซุมแยง
แต่ว่าอุ่นอ้วนนำรถหลายโอ๊ยหอบกระเป๋า โอ๊ย เออฉันถ่ายแล้ว
ต้องไปฉันได้ประโยชน์
เดอะลัสโซอันนี้
ใช่เองโพด แต่ย่าเจ้าจะเป็นมันเนาะเห็นหมูหอยแจ้งไหมฮะ
ให้เลาไปก่อนโลด
โอ้ยแต่มันปานนี้กับ
ยังว่าหันอยู่
เลี้ยวเข้ามาคูพี้เด้อ เลี้ยว
ไม่ ปลาเอาไม่
แล้วมาอุ่นอวด
อิหยัง
จังเนาะ
เอาไม่
บ่หยา
ถอดเสื้อออกเลยนี่
ป๊าดอ่อนนี่คือสิปวดขี้นี่ล่ะกินกาแฟดำลงไป
ปูนบางที
ย่างสุดเลยบ่
ป้าจะขี่ใส่กล้องเหรอกับ ขี่ใส่ ส่กล่องพับแล้วก็เสียกมัด
ปาดมันให้แบกออกไปใส่หลีดเลี้ยงไว้พุ้นเด้อ มันสิเอาโฟล์คลิฟต์ยกไป
จักสิส่ง
แล้วแล้ว
ไปชนพุ้นแล้ว คนยังทันตากน้ำใส่หิมะ
อุ้ย ยายบอยมาพี้ก่อนแป๊บนึง เร็วๆ เอาชุดหมีมาพี้ก่อนเร็ว งามงาม สังสาคนมาหลายๆ ไปเร็วๆ เข้ามายาย เข้ามา ขอถ่ายรูปแน่ เบิ่งชุดทหารอากาศ ชุดทหารบก
ว่ามันเมีย
สิไปตัดออกดอก
แดดมันส่อง
มื้อนั้นหนูไปเลยนะบอย หนูก็บอกกันอยู่
ปาด ไปเลย ไปเลย
ถามตาย่านว่ารถผู้ใหญ่สู้ทะเบียนหยัง พี่นาก็บ่โทรให้ ถามสองรอบสามรอบก็บ่โทรให้
เธอจะไป ถ้าว่าจะไปขี่
อีกก็ปอด 85 ตั้งแต่มื้อแรก
ฉันเห็นปืน เขาเอาปืนมาแต่ไสบุนี่ บักหลายเลย ฉันก็แปด
ได้ 85 100
โอ้ย พี่ตู้
พี่ตู้เลยอะ
100
เมื่อกี้เพื่อนปลาหมึกแล่นไก่คือบ่บอก
เมียบ่แม่ วุ่นวายนำกระเป๋ากับรถหลาย ย้ายสามสี่รอบ พอข่อยตั้งมื้อเช้านี่ ย้ายเงียงขนมาปานรถขนหมา รถคันน้อยๆ นะ งัดมาเบิ่งสูทพวกข่อยในบัดนี้ โอ้ย เบิ่งหิมะพุ้น ภูเขาก็มีแต่หิมะ โอ้ย ออนนี่สวยๆ หม่องนี้หันหน้ามาเลียว สิส่งให้ดอกเด้อ มื้อแลงพุ้นล่ะ ไปแล้ว บายบายแน่
ได้ยินบ่
ติดตามกดทับ กดตะไคร้ กดตะไคร้ ปลูกตะไคร้เลยได้จ้ะ
สิได้ไปลบออกอยู่ หาเว้าอันอิหยังก็
ได้อยู่ดังเลย
ซ้ำนี่ล่ะ บายบาย ไปแล้ว
โอ้ย ว่าเบิ่งกูอยู่ด่ากันขึ้นแน่เนี่ย
พูด ม่วนเลยสู่ บายบาย อันยอง